นี่ครับ โอ้โห นี่คือเพชรสายน้ำนะครับ คือเอามาแพ็คแล้วก็อดไม่ได้ที่จะต้องขอถ่ายอีกรอบนึงครับ ด้วยความดกของเขา นี่นะครับ คือลูกค้าพิจารณานะครับ หน้านี้นะครับ ดอกพวกตระกูลนี้เขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีดอกในหน้านี้นะครับ แต่ด้วยความดกของเขา ท่านลูกค้าลองคิดดูว่าถ้าเป็นหน้าแล้งในตระกูลไม้พวกนี้ ลูกค้าคิดดูว่ามันจะดกขนาดไหน อันนี้คือคือทั้งโดนฝนทั้งอะไรทุกอย่างนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่ต้องพูดถึงนะครับ คือกำลังเอามาแพ็คก็อดไม่ได้ที่จะต้องขอถ่ายอีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้กำลังรวบกิ่งอยู่นะครับ อันนี้รวบกิ่งมัดมัดไปเยอะละ มันก็เลยดูรวบๆแต่ว่าคือคือทนไม่ไหวในความดกของเขาครับ นี่นะครับ ออกจัดส่งพรุ่งนี้ครับ อันนี้ผมอาจจะถ่ายเก็บไว้ก่อนโดยที่ยังไม่ได้ลงคลิป น่าจะเอ่อผมจะลงให้ดูอีกทีก็ อันนี้เป็นเย็นวันอาทิตย์นะครับ เย็นวันนี้เป็นเย็นวันอาทิตย์ ถ้าผมลงคลิปวันจันทร์อังคารก็คงจะได้เห็นต้นนี้เนาะ อันนี้คือเพชรสายน้ำนะครับ ลูกของราชนีที่ผมเคยบอกว่าเป็นไม้ที่ดอกดกมาก ดกกว่าราชนีครับ อันนี้ขนาดไม่ใช่หน้าหน้าแล้งนะครับ เพราะไม้ตระกูลพวกนี้ปกติดอกจะดกดกอ่าถ้าลูกค้าจะเห็นก็คือตระกูลอ่าหน้าแล้ง แต่ถ้าหน้าเนี้ยก็จะผลิตแต่ใบ ส่วนมากท่านลูกค้าทุกท่านก็จะเห็นแต่ใบเนาะ แต่ด้วยความดกของเขาคือ คือนิสัยความดกของเขาครับ ถ้าหน้าแล้งนะ ผมบอกเลยว่า โอ้โห ดอกเนี่ยสะพัดมากเลย ผมถึงกล้าพูดได้เต็มปากว่าคือเขาดกมากครับ ผมถึงกล้าพูดนะ โอเคครับ สวัสดีครับ ชวนชมน้องของขวัญนะครับ เอ่อ วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์เนาะ ฝนก็สดๆร้อนๆเลยครับ กระหน่ำลงมา เปียกหมดเลยครับ เพิ่งจะตกสดๆร้อนๆเลย ก็ไม้โดนฝนครับ ทีเนี้ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะแพ็คทันไหม แต่ว่าเนี่ยครับ เพราะว่า อย่างเงี้ย มันเปียกอย่างเงี้ยครับ ใบมันเปียกอย่างเงี้ย เนี่ยครับ มันเปียกอย่างเงี้ย ผมก็กลัวมันมันมัน คือถ้าเปียกด้วยการรดน้ำโปรยๆอย่างเงี้ย มันก็ไม่เป็นไร ทีนี้มันเปียกด้วยฝน ผมกลัวมันจะเป็นเชื้อราเนาะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าใบ เพราะว่ามันโดนไม่เยอะ แต่พ่อค้าเปียก เพราะพ่อค้ารีบเก็บมาก่อน แต่มันก็เนี่ยครับ เปียกหมดเลย เนี่ย ก็เปียก เพราะว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าว่ามันจะแห้งไหม ว่าใบอะไรผึ่งแล้วมันจะแห้งทันไหม เพราะว่าถ้าใบมันเปียก เปียกแบบนี้มันแพ็คไปมันอบ เพราะไม้มันไปทั้งกระถางนะครับ เอ่อ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพิงค์ยิ่งดีนะครับคุณยายสำราญ นี่ครับ ทอง สวยๆนี่สูงใหญ่เลยนะครับ สูงใหญ่เลย ส่วนอันนี้ทองชมพูนะครับ ที่ผมรีวิว อันนี้คือสวยมากนะครับ ทองชมพู อันนี้คือระดับแรกนะครับ ออกมานี่ระดับแรกจะเป็นเหลืองๆอย่างนี้เลย สวยนะครับ อันนี้คือระดับสองครับ อ่า เรามาระดับสามนี่จะออกแดง นี่คือสามระดับเฉดสีนะครับ นี่คือระ ระดับสาม อันนี้คือระดับสองนะครับ แต่ลูกค้าจะเห็นว่าเขามีความละมุนมาก เขาจะขีดขาวและขีดขาวใหญ่ มันเลยดูละมุนมากครับ คือเขาเรียกว่าดูสว่าง ดูสว่างละมุนครับ สวยมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทองเนื้อเก้าแน่นๆ อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปส่งให้คุณน้าศรีสมรนะครับ แน่นๆเลย ดอกเต็มต้นครับ คือทองเนื้อเก้าตอนนี้ดอกกำลังกำลังแน่น เพราะว่าเป็นรอบดอกของทองเนื้อเก้าเลยครับ ดอกมาเต็มเลย อันนี้ก็จะเป็นแดงเวียดนามนะครับ สวยนะครับ สวยมาก แล้วยิ่งบานดอกยิ่งใหญ่นะครับ ดอกใหญ่สวย สวยมาก นะครับ อันนี้ยังบานไม่สุด อันนี้เพิ่งจะเริ่มบาน แต่อีกต้นหนึ่งอะบานแบบ โอ้โห สวยมาก อันนั้นก็รอส่งวันศุกร์ นี่ครับ หลายๆส่วนน่าจะเริ่มแล้วครับ นี่ครับ เป็นงอครับ งอแล้วก็ไม่บาน ลูกค้าจะเริ่มมีปัญหาแล้ว เพราะว่า ช่วงนี้ฝนมันชุก ตัวนี้จะเป็นไม้ ไม้ใหม่ๆอีกตัวนะครับ ไนท์วาไรตี้ เหลืองเข้มๆ ก็มารีวิว การส่งไม้ก่อนครับ เพราะว่าพอดีมันโดนฝน เดี๋ยวลูกค้าจะ เอ๊ะทำไมไม้มันยังไม่ได้ไปอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูอีกทีนะครับ ว่ามันมันมันยังไง อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อะไรนะ มายา มายา อันนี้จะเป็นมายาของพี่โมนะครับ ช่วงนี้ก็จะโดนฝนหน่อย โดนฝน อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ Morning Sky อันนี้ก็ของพี่โม ก็ ครับน่าจะประมาณนี้ครับ สวยมากนะครับไอ้ ทองชมพูนี่สวยมันดูละมุนดีครับดูละมุน แล้วก็ เดี๋ยวจะต้องไปถ่ายให้ เอ่อ ของพี่ ของคุณพี่หนูนา หรือว่า อาม่าที่เดินทางมาเมื่อวันก่อนนะครับ เอ่อท่านก็อยากจะได้ทองกำพูเหมือนกัน ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ส่วนนี้ก็คือไม้ที่ผมทำติดแล้ว นะครับ แล้วก็ มานั่งแต่งรากครับเนี่ยครับ นั่งแต่งรากนั่งทำงานอย่างเงี้ยกลางคืนครับ นั่งทำงานอย่างเงี้ยกลางคืน กลางคืนก็ นั่งแต่งไป ปลูกไปก็ประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้คือแต่งเสร็จแล้วแล้วก็ลงปลูก รอย้ายไปครับ เนี่ยครับเกาจนเกลี้ยงเลยอันไหนถ้ามีเวลานะครับแต่มันก็ชุดที่ปลูกชุดที่แล้วก็มีบางอันที่มันทำไม่ทันก็ปลูกลงไปเลยเหมือนกัน พวกนี้ก็จะเกาเกาหมดแล้ว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่ผมทำพิเศษขึ้นมา เป็นไม้ฟอร์มนี่ใส่กระถางนี้ไปเลย เลี้ยงยาวๆนี่คืออัปสรา สวยๆนี่คือไม้ฟอร์มทำขึ้นมาเลยนะครับ ใส่กระถางอันนี้ไปเลยเลี้ยงยาวเลย ก็น่าจะมีมานำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้ชวนชมน้องของขวัญด้วยนะครับ ก็ไม้นี่คือจะทยอยเอาขึ้นไปเรื่อยๆมันติดปัญหาคือ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือผมทำคนเดียว มันก็เลยทั้งปลูกทั้งแต่งทั้งอะไรเงี้ยมัน เหมือนพอทำได้เท่าไหร่ก็ทยอยเอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ค่อยๆแต่งขึ้นไป ครับ ก็น่าจะมีมานำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามชมชมน้องของขวัญนะครับสวัสดีครับ